สวัสดีครับ วันนี้ผมนายวิสรุตจาก FM Family นะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอตัวสินค้า Remote Shutter สำหรับกล้องมือถือ สามารถใช้งานได้ทั้ง iPhone แล้วก็ Android สอง รุ่นนี้สามารถใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวิธีการทำยังไงบ้างนะครับ แต่ก่อนจะไปดูกันเรามาแนะนำสินค้าก่อนนะครับ อันนี้คือตัวรีโมทซึ่งตัวรีโมทตัวนี้ไม่จำเป็นจะต้องมาใช้รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นไหนก็ได้นะครับที่รองรับแจ็ค สองจุดห้า นั่นก็คือตัวนี้ครับ ตัวนี้คือตัวสำคัญครับที่จะต้องนำมาใช้ก็คือตัวแจ็ค สองจุดห้า ปลายสายหนึ่งก็คือตัวแจ็คคือ สามจุดห้า นะครับ สาม ขีด แล้วก็อีกเส้นหนึ่งคือ สองจุดห้า สอง ขีดอย่างรูปนี้เลยนะครับ เป็นสายของยี่ห้อ เจ เจ ซี อีกตัวหนึ่งก็คือตัวอะแดปเตอร์นะครับสำหรับมือถือที่ไม่มีพอร์ต สามจุดห้า หูฟังมานะครับ ก็ต้องเป็นพอร์ต Type C ใช่ไหมก็ต้องใส่ตัวแปลง ใส่ตัวแปลงตรงนี้ก็ใช้งานได้ทั้งตัวทั่วๆไปได้เลยนะครับ หรือแม้กระทั่งใช้กับพวกอ่าอันนี้จะเป็น Hi Audio ซี ทู สามจุดห้า ก็ใช้งานได้เพียงแค่ต่อแล้วสัญญาณออกมานะครับ ตรงนี้นะครับก็คือตัวสายแปลงเสียบแปลงตัวมือถือของ Android นะครับ ส่วน iPhone เนี่ยผมไม่มี ก็แต่ว่า iPhone ของผมที่ใช้งานในณวิดีโอนี้คือตัว หก Plus iPhone หก Plus จะมีแจ็ค สามจุดห้า อยู่ แล้วก็ตัวมือถือ Android อีกเครื่องหนึ่งที่ผมใช้งานตรงนี้ก็คือตัว Realme เก้า จะมีแจ็ค สามจุดห้า ด้วยแล้วเดี๋ยว test กับตัวที่เป็นพอร์ต ยู เอส บี-C ด้วย เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปลองดูกันนะครับว่าวิธีการทำงานยังไงบ้างนะครับอ่ะก่อนจะไปดูนิดนึงนะครับ ก็คือตัวนี้เดี๋ยวผมจะเสียบนะครับ ตัวแจ็ค สองจุดห้า เข้าไปในตัวรีโมทตัวนี้นะครับอ่าพอเสียบเสร็จปุ๊บตัวปลายสายก็คือจะไปเสียบกับตัว สามจุดห้า ของมือถือเลยก็ได้ หรือถ้ามือถือตัวไหนที่ไม่มี สามจุดห้า ก็ต้องแปลงสัญญาณก่อนเสียบตัวนี้แล้วถึงจะค่อยไปเสียบท้าย ยู เอส บี Type C ครับโอเค เดี๋ยวเราไปลองดูกัน โอเค เดี๋ยวผมจะลองกับ iPhone ดูก่อนนะครับ ซึ่งเป็น iPhone หก เอส Plus ต่อเข้ากับตัวแจ็ค สามจุดห้า แล้วก็เสียบ พอเสียบเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เสียบให้สุดนะครับ เรามาลองดูนะครับ ในโหมดรูปภาพก่อนนะครับ กดปุ่มถ่าย หนึ่ง สอง สาม ครับ กดติดไหมฮะ หนึ่ง สอง สาม ครับ ถ้าสมมุติว่าเราจะใช้เป็นโหมดวิดีโอนะครับ ไปที่โหมดวิดีโอแล้วกดครับ หนึ่ง สอง สาม กด นะครับ วิดีโอก็จะติด ครับ แล้วก็กดหยุด stop วิดีโอ แล้วก็ถ้าสมมติว่ากลับมาที่รูปภาพก็ถ่ายได้ปกติเหมือนเดิม ครับ บางบางฟังก์ชันสามารถทำได้นะ แต่ผมไม่ไม่ทราบเหมือนกันว่าบางรุ่นทำได้หรือเปล่า แต่ iPhone ทำไม่ได้นะครับ ซึ่งถ้าสมมติว่ากดปุ่มกดปุ่มตัวนี้ค้างปุ๊บเนี่ยมันจะบันทึกวิดีโอนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมไม่รู้ว่าเซตยังไงนะ แต่ก็เอาละถ่ายรูปได้นะครับ ปกติ โอเค คราวนี้ iPhone ไปเรียบร้อยละ เดี๋ยวเราไปดูตัว Android กันบ้างว่าเป็นยังไงเอาครับ มาดูในฝั่งของ Android กันบ้างนะครับ โดยสตาร์ทอันแรกผมจะใช้เป็นแจ็ค สามจุดห้า นะครับ เสียบไปที่หูฟังนะครับปุ๊บ แล้วเราก็ไปเปิดโหมด พอเปิดโหมดโทรศัพท์ปุ๊บเราถ่ายปกติก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม อ่าที่ตั้งเวลาแล้วเนี่ย อ่านะครับ ก็น่าจะเป็นแล้วแต่ฟังก์ชันด้วยนะ ฟังก์ชันที่เราตั้งไว้นะครับ อันนี้ตั้งเวลาแล้วมันก็เข้ามานะเพราะสมมติว่าเราเป็นวิดีโอนะครับ กดปุ๊บ กดถ่ายวิดีโอ ครับแล้วก็กด stop กดอีกทีนึงก็คือ stop ครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันเหมือนมีฟังก์ชัน ผมไม่ทราบเหมือนกันนะว่าตั้งไง ถ้าสมมติเราดันขึ้นชาร์จปุ๊บ อ่ะมันจะเป็นอัดวิดีโอเห็นไหมฮะอัดวิดีโอย้อนหลังอ่ะสิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสองนะครับ สมมติเราปล่อย นะครับแล้วก็กลับมาถ่ายรูปได้เหมือนเดิม ครับอันนี้คือรีโมทสำหรับใช้ตัว Android แล้วก็ต่อมาเดี๋ยวผมจะต่อแบบอีกแบบหนึ่งให้ดู ต่อแบบสายผ่านสายตัวนี้ ยู เอส บี Type C ชุบนะครับ แล้วเราลองถ่ายรูปดู นะครับติดไหม ติด ครับถ้ามูดันขึ้น record ถอยหลัง สิบห้า วิ ก็แล้วแต่ฟังก์ชันที่เราตั้งอ่ะ ผมไม่ทราบเหมือนกันว่าตั้งไง <laughs> โอเค คราวนี้กลับไปที่วิดีโอครับแล้วก็กดบันทึก ได้นะครับ ที่เห็นอยู่นี้พลาสติกมันอาจจะกรุบกลับนะครับ เพราะว่ามันอากาศหนาวนะครับ ช่วงนี้อากาศหนาวหนาวไม่อยากให้หนาวก็ รบกวนสั่งซื้อเข้ามานะครับ ที่ เอฟ เอ็ม Camera ขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังชอบอย่าลืมกดปุ่มไลค์ถ้าใช่อย่าลืมกดปุ่ม love สนับสนุนเพจของคุณกับ subscribe ทั้งนี้ก็ถือว่าสนับสนุนแล้วเจอกันใหม่ในนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ